วิ่งไปไหน
มาตีพวกมันไง
เย้อันนี้เขาทำ
ใช่ไหม
dungeon เหรอ
สารเจ็ดเลยใช่แล้วน้อง
ทำไปเพื่ออะไร
ทำไม่รู้ดิ
<laughs> ไอ้สัส
ทำเร็วอะ
มีเป้าหมายปะเนี่ย
ตีพี่แล้วผมได้เวลใช่ไหม
ไม่ได้
ได้เดี๋ยวได้
ไม่ให้มึงหรอก นี่กูหนี
ไปหาข้าวหมูข้าววัวข้าวมังกรได้เหรอเดี๋ยวมา
<laughs> ไอหมูกูพอฟังขึ้นนะมังกรไม่น่าไหววะ <laughs> มึงลองตีชาวบ้านดิไอโล่มันจะป้องกันชาวบ้านไหมสะกิดอะต่อยก็ได้อะเออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโทษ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 
แสดงว่ามันเป็นตัวที่พิทักษ์หมู่บ้านนี้เลยว่ากันเถอะ
เหมือนไอ้โอ้ โอ้โห เวลสามกู
<laughs> เก็บเวลมาดีกว่าเยี่ยดูเวล
โอ้
เสร็จกู
ไปแล้วกูไปแล้ว
กูได้อัพแล้วเว้ยกูได้อัพ skill ละ
สุดยอด
เรียบร้อยอัพ skill แป๊บ
มันเป็นหนึ่งในแผนใช่ไหม
<laughs> ตอนนี้ผมเลือกอัพ skill เป็นขุดนะครับเพราะในอนาคตมีลงเหมืองแน่หลังจากนั้นผมกับแบ็คนะครับก็ตัดสินใจกันว่าจะออกไปสำรวจพื้นที่ใกล้ๆพอรู้สึกว่าไม่ห่างจากเรานี่เหมือนจะมีหมู่บ้านอยู่นั่นเองครับแต่โชคร้ายที่มันก็ไม่ได้ปลอดภัยนะครับเพราะว่ามีมังกร2ตัวดักทางอยู่นั่นเองมันอยู่บริเวณนี้ตั้งแต่ที่เราไม่ได้มาที่นี่ซะด้วยซ้ำ ใกล้มากมังกรใกล้มาก
เฮ้ยกองพี่กองเยอะมากตรงนี้
แบ็คแบ็คแบ็คมันเฝ้ามังกรมันเฝ้ามันลงมาแล้วแบ็คมังกรมันเฝ้ามังกรมันเฝ้า
ว้า ว้าไปแล้วกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
ตายอะไร เฮ้ยวิ่งไปเอากล่องภารกิจ พี่อยู่ไหน
พี่อยู่ใกล้ๆอ่ะอยู่ฝั่งขวาเนี่ย
ใกล้ๆกล่องใช่ไหม
เออไม่ได้ใกล้มากเท่าไหร่หรอกเฮ้ยเฮ้ย <laughs> อุกกาบาตหล่นใส่หัว <laughs> อุกกาบาตหล่นใส่หัวไอ้สัส
ก่อน ก็พวกมันนั่นแหละพี่
คือแบ็คพยายามไปเอากล่องหลายรอบมากนะครับแต่ว่ามังกรนั้นมันพ่นไฟได้เรียกได้ว่าโดนทีเดียวตายแน่นอนครับแถมก็ยังไม่ได้มีตัวเดียวอีกด้วยยังมีถึง2ตัวเราเลยตัดสินใจไปสำรวจหมู่บ้านใกล้ๆก่อนดีกว่าที่จะมาจัดการมังกรนะครับเพราะว่าการสำรวจหมู่บ้านนี่น่าจะง่ายกว่ากับการวิ่งไปโดนอุกกาบาตจากมังกรนะครับและตรงบริเวณนี้ก็มีแปลงผักด้วยซึ่งเราสามารถเก็บเกี่ยวแล้วก็เก็บกลับบ้านใส่หีบเป็นทรัพยากรได้ครับเพราะว่าตอนนี้ผักที่บ้านเราไม่โตเลยพอดีเลยนะครับเราได้ข้าวมาเนี่ยเราจะเอาไปล่อวัวล่อแกะแล้วก็ทำฟาร์มสัตว์ต่อหมู่บ้านตรงนี้นะครับมันเป็นหมู่บ้านคล้ายๆกับที่เราอยู่เพียงแค่วัสดุก่อสร้างนั้นไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับไปลงไปข้างล่างหมู่บ้านข้างล่างเนี่ย อุ๊ยเฮีย
โดดลง
เอ้ยเอาว่ะโดนลงบ้างเฮียละไม่ใช่ละ เออ <laughs> เฮียนิดเดียวไอ้สัสเลยจากนั้นก็สวมโม่งเริ่มปล้นครับหลังแรกเราเจอใยแมงมุมส่วนไอ้เจ้าตัว
มีเอ้ย มีวูดเอาไว้ทำ เสื้อกันหนาวใช่เหรอวะ
น่าจะเป็นพี่อาชีพ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปแล้วกูปิด
นี้นะครับมันเป็นสัตว์ประหลาดที่ยืนอยู่นิ่งๆดูเหมือนมันจะอันตรายแต่ไม่อันตรายนะครับหลังนี้เราเจอหลายกล่องมากเป็นกล่องใหญ่3 กล่องแต่ส่วนมากจะมีแต่พืชพันธุ์จะเป็น
อุ้ยจากเยอะ อ๋อเป็นมีแต่พวกข้าวเว้ย
ลองเก็บไปดิพี่
พวกข้าวนะครับแล้วก็เมล็ด
เออ
เอาไปปลูก
พันธุ์เอาหมดครับแขวนไว้ก็เอาและดูเหมือนว่ากล่องในหลังนี้จะคุ้มค่ากว่าครับมันมีทั้งชุดเกราะทั้งเหล็กและทั้งอาหารเรียกได้ว่ากล่องนี้คุ้มสุดครับน่าจะคุ้มกว่ากล่องสุ่มพิลิพายอยู่แต่เรียกได้ว่าตรงนี้อากาศร้อนมากๆโดยความที่เป็นพื้นที่ทะเลทรายมันทำให้อุณหภูมิในร่างกายของเรานั้นร้อนระอุเรียกได้ว่าต้องหาน้ำแช่กันให้ไวโชคดีที่มีน้ำไหลลงมาจากเขาตรงนี้นะครับพอที่จะช่วยลดความร้อนได้หลังจากลดความร้อนเสร็จผมก็ไปดูอะไรแปลกๆที่ไม่เคยเห็นมันคือโรงเรือนที่เอาไว้ปลูกพืชครับซึ่งผมมารู้ทีหลังว่ามันมีข้อดีนั่นก็คือการปลูกได้ทุกฤดูกาลครับเพราะว่า
เฮ้ย เฮ้ยชอบอ่ะ
RLCaft นั้นจะต้องปลูกพืชตามฤดูกาลครับออกสำรวจแป๊บๆครับแล้วมันก็ร้อนขึ้นมากๆจนต้องวิ่งกลับไปที่น้ำไหลเหมือนเดิมแต่แย่แล้วครับในระหว่างที่แบ็คจะมาลงน้ำกับผมนั้นเขาก็โดนซอมบี้ตามหลังมาติดๆผมเตือนให้เขาระวังไม่ทันนะครับแต่โชคยังดีที่มันเข้าหาผมไม่ได้เพราะว่ามันโดนแรงต้านของน้ำไว้นั่นเองและพอเห็นโอกาสอย่างนั้นผมก็เลยใช้โฮหรือว่าจอบนี้จัดการมันครับเพราะว่าผมไม่มีดาบนั่นเองกว่าผมจะจัดการเจ้าซอมบี้พิเศษได้ก็ใช้เวลานานพอสมควรครับแต่คุ้มค่ามากๆที่มันคุ้มคือเจ้าแท่งแดงๆที่เห็น Heart Crystal Shard ซึ่งเรียกง่ายๆว่าเศษหัวใจครับซึ่งเศษหัวใจนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะเราสามารถนำมา craft รวมกันได้และจะได้หัวใจเต็มดวงมาแบบนี้ครับซึ่งมันจะสามารถเพิ่มหัวใจของเราให้เยอะขึ้นได้ตามตัวอย่างนี้เลยนะครับได้เลเวลมาเยอะครับแต่ว่าผมมองไม่เห็นว่ามันได้เท่าไหร่แต่แน่นอนว่าต้องมีหลักสิบหลังจากนั้นผมก็ตะเกียกตะกายเพื่อที่จะหาน้ำดื่มกินครับผมพยายามดื่มน้ำที่มันไหลลงมาครับแต่มันดื่มไม่ได้จนต้องลองไปค้นที่ศพแบ็คดูซึ่งแบ็คบอกว่ามันมีน้ำแต่ว่าผมมองไม่เห็นนะครับตอนนั้นเบลอไปหมดซึ่งถ้ามองดูตอนนี้จริงๆครับผมได้เดินผ่านน้ำไปแล้ว1ขวดจนในที่สุดตาที่เบลอทั้งข้างนอกเกมและก็ในเกมก็ได้หลับตาลงครับเรียบร้อยหัวลอด <laughs> หลังจากนั้นผมก็รอรุ่งเช้าเพื่อไปเก็บของไม่งั้นถ้าเราไปตอนกลางคืนอาจจะเจอเข้ากับตัวอะไรอีกก็ได้ก็เลยปลอดภัย safe ไว้ก่อนดีกว่าครับเอาตรงๆเลยก็คือกว่าจะกลับมาบ้านนี่ก็ตายไปอีกหลายรอบเหมือนกันนะแต่ไงเราก็กลับมาได้นะครับแล้วก็ได้ของมาครบด้วยหลังจากนั้นพอมาถึงผมก็ได้รีบทำงานเลยนั่นก็คือการเคลียร์ดินตรงนี้ออกมันเป็นเหมือนกำแพงครับเวลาเราขึ้นมาตรงบริเวณนี้มันจะขึ้นยากก็เลยต้องเคลียร์ออกนิดหน่อยจากนั้นผมกับแบ็คก็เปลี่ยนความคิดนะครับหยุดไปสำรวจก่อนดีกว่าแล้วก็กลับมาทำฟาร์มซึ่งตอนนี้เราจะเริ่มทำฟาร์มสัตว์กันแล้วนะครับโดยขั้นแรกก็คือการเคลียร์ต้นไม้ออกเราจะทำฟาร์มสัตว์ข้างๆแปลงผักเรานะครับปรับหน้าดินนะครับให้สม่ำเสมอกันเพราะว่าสัตว์จะได้เดินได้สะดวกสะดวกส่วนแบ็คนะครับก็ล้อมรั้วเพื่อไม่ให้สัตว์นั้นหนีออกไปได้และหลังจากที่เราทำคอกเสร็จครับตัวเกมนั้นก็แจ้งเตือนอะไรขึ้นมาไม่รู้ซึ่งเป็นการแจ้งเตือนที่บอกว่า Dragon Roar แปลว่ามังกรคำรามนะครับมันจะต้องมีอะไรเกี่ยวกับมังกรแน่ๆซึ่งก็ตามคาดมีตัวอะไรต่างๆนานาบินเต็มท้องฟ้าไปหมดครับมังกรเฮียอะไรกูเห็นแต่ไก่บินเต็ม <laughs> ว้ายแบ็ค
เออไก่เอ้ยเฮ้ย พี่
เฮีย
มาเข้าบ้านพี่เข้าบ้าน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 
ไม่ แบ็ค เข้าบ้านดีกว่านะอุ้ยวันแห่งมังกรวันนี้มันที่เท่าไหร่อ่ะต้องดูไว้ก่อนว่ามันจะมาทุกวันที่เท่าไหร่25ป่ะ
22วันนี้22
23ก็ยิงมันตรงเอ้ยมันสู้กับโกเลมแบ็คมันสู้กับโกเลม เราอาจจะได้ผลพอได้จากมันก็ได้ยิงช่วยโกเลมนี่มายิงช่วยโกเลม เออนี่
ยิงไปโดนโกเลมด้วย
<laughs> หายนะ
หายนะเกิดขึ้นเลยพี่ในบ้านแล้วก็ไม่รอดอ่ะ
หายนะ บอกแล้วเอ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
เฮ้ยนี่รับแทนเพื่อนว่ะไอ้นี่รักเพื่อนเอาขวานตีดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตีดิ เออ เออ เออ
อ้าว <laughs> กูยิงมันโดนโกเลมไอ้เหี้ยแม่ช่วยกูด้วย
เฮ้ยเหี้ยโดนกดเลยเหมือนกันเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วพี่
มันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้และหลังจากนั้นก็ผ่านค่ำคืนอันโหดร้ายมาครับเราตั้งใจว่าจะไปหาสัตว์มาเลี้ยงกันในวันนี้นะครับ
แล้วก็ฆ่า
ชอบผีเสื้อปะ แล้วแม่งมีชีวิตชีวาจัด
ดูผีเสื้อที่ห้องเราไหม
ตาย
โอเค
<laughs> ทีเดียวเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยสิงโตมาเนี่ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
ไปยังไม่ไกลจากบ้านเลยร้องแล้ว <laughs> อย่างว่านะครับอันตรายมันอยู่ทุกที่ใน RLCaft เลยครับไม่ห่างจากบ้านนะครับผมเจอเข้ากับตัวที่ชื่อว่ามะกะซึ่งตอนแรกก็ลังเลอยู่ว่ามันจะทำร้ายเราหรือเปล่าก็เลยลองตีดูครับสรุปผมทำร้ายมันแทนซึ่งเรียกได้ว่าการจัดการมันไปนี่ครับทำให้ผมนั้นได้เนื้อมันมาซึ่งแอบ spoil นิดนึงว่ามันเป็นเนื้อที่กินแล้วอิ่มกว่าเนื้อปกติครับแต่ตัวที่มีเขานี่ต้องระวังนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ดุเหมือนเป็นตัวจ่าฝูงอะไรประมาณนั้นเดินมาใกล้ๆกันครับเราก็เจอเข้ากับไก่งวงซึ่งไก่งวงพวกนี้มันสามารถใช้เมล็ดข้าวเพื่อล่อมันได้ด้วยเดี๋ยวลองผสมพันธุ์มันไหม
ผสมพันธุ์ที่เล้าดีกว่าพี่
มึงล่อมาล่อมา อ้าว <laughs> เดินดิมีขาอ้าว <laughs> อะไรอ่ะ
เอ้า มันจะตามพี่เมื่อกี้แล้วพอพี่เก็บปุ๊บมันก็ไม่ตาม
เร็ววิ่งมาวิ่งมาเร็ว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 ไปเร็วเร็วแบ็คมาเร็ว
ไม่ใช่
<laughs> ทำไมแบ็คมันแปลกๆว่าวันนี้ร้องก๊อกก๊อกก๊อกอย่างเดียวเลย <laughs> แบ็คคุยกับพี่หน่อยดิ
แบกหลายตัวนะ เอาไปสองตัวก่อนอุ้ยหมูเยอะมาก
เอาเสือมาเลี้ยงไหม
หมดคอก
เสือมาเลี้ยงกับหมู
เออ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 อะไรกูอะไรอ่ะ
เฮ้ยมังกรแบ็คเฮียมังกรบินมาตัวอย่างใหญ่เลยเฮ้ย
มึงมาจากไหนเนี่ย
มึงมาทำไมเนี่ยไม่
หมูกูกลายเป็นหมูย่างไปแล้ว
<laughs> เฮียอะไรตัวโอ้เฮียอะไรวะน่ะไฟอะไรอยู่ตรงนั้นวะน่ะลาก่อนแบ็คเฮีย
แล้วกูสู้ แล้วกูสู้
RIP RIP <laughs> รอเลยแล้วกันนะ <laughs> เขาเรียกไก่แล้วไก่งวงปะ ไก่งวง
เออไก่งวงไก่งวงไก่งวงมันจะตัวใหญ่ๆอ่ะ
มันมีงวงไหม <laughs> หลังจากที่ผสมพันธุ์เจ้าไก่งวง3ตัวนี้ครับมันก็ไม่สามารถมีทายาทให้กับเราได้แต่อย่างน้อยเราเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนในแบ็คก็ได้เผื่อมันเหงาตอนกลางคืนจะได้แวะมาเล้าไก่นะแปลกๆฮะ <laughs> ที่ว่าพี่จะลองผสมพันธุ์มาดูว่าพี่อยากเห็นตัวเล็กมันอะว่ามันจะเป็นปั๊บปั๊บ ผสมพันธุ์ดิ อ้าวไม่กันนะ
เกิดเฮียเลยครับใช้คำอื่นก็ได้มั้ง
ผสมพันธุ์ผสมพันธุ์ดิ
อื่นมีเยอะแยะเออสมพันธ์ก็จบแล้ว
อ้าว มันไม่ออกลูกออกหลานอะไรเลยนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมมันไม่ออกไข่ออกลูกออกหลานอะไรเลยตัวนี้ก็ไม่รู้เรื่องจริงๆครับใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับมาแล้ว มาดิ
เหี้ย
จะหยุดทำไมล่ะ ไม่หยุดทำไม
ทำไมอะ ไปสิอ้าว
อ้าว
ไป
เอาไอ้เหี้ยอยู่ดีหยุด
มึงจะไปไหน
มันเหมือนมันรู้ตัวแล้วว่าโดนล่อมา <laughs> กูว่านะ เอา
มันจะถึงคอกอยู่แล้วโอ้ย ไปเอามา
ดื้อชิบหาย
โอ้ย
กูเอง มึงไปถือไว้
ไอ้นั่นออกมา
โคตรเหี้ยเลยโอ้โหเหี้ยกูไม่คิดว่าการจับหมูมันจะยากขนาดนี้สัตว์มึงมาดันมันมาเดี๋ยวพี่ปิดให้มา เอาไอ้เหี้ย เย็ดแม่ไอ้สัตว์
โอ้ยเข้ามาแล้วพี่ก็
โมโหนะไอ้เหี้ย นี่เป็นไงล่ะจบ
แล้วแม่งเข้าไปจริงอย่างงี้
ผสมพันธุ์มันได้ละมึงผสมพันธุ์มันได้ละเดี๋ยวพี่ไปแอบในบ้านก็ได้
ได้เฮ้ยขอ
นี่นะนี่สายแบ็กก็เป็นอย่างงี้นะส่วนกูตัดออก
โคตรแย่ ลองละ
อ้าว ต้นนี้มีพูดอยู่มันมีพูดอยู่บนต้นไม้เมื่อกี้
แล้วมันพูดไหม
ไม่ได้พูดตอนนี้ฤดูนั้นจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่มีเครื่องวัดฤดูก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่าฤดูอะไรและตอนนี้ผักก็เริ่มโตแล้วด้วยครับ
เฮ้ย ตกใจอีกเลยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยดีแกก็มา
ไม่เคยชิน
ไม่เคยชินเว้ยอยู่ๆแม่งอยากออกมาก็ออกมาแต่มันกากมาก
โหดร้ายซะเหลือเกิน มันออกมาจำสแกร์มึงเฉยเป้าหมายมันคือแค่นั้นเลยไม่ได้สนใจว่ามึงจะตายไม่ตาย
มาตัวอะไรอีกอ่ะ โอ้ โอ้กบบินได้ไอ้เหี้ย
กบบิน
ไอ้เหี้ยเหมือนกบเลยพี่
กบบินได้
กบบินได้ โอ้ ทีเดียวตาย
ไอ้เหี้ยแสดงว่ามันโหดดิทั้งนั้นอ่ะเรียบร้อย พบยมบาล
เย้เวล
ไปพบพิทะยมบาล
ไปหามา เดี๋ยวมึงเจอกู
เจอกูที่บ้าน
โอ้จากเวล6เหลือเวล2โอ้ ท้อ
หลังจากนั้นผมก็ใส่ประตูให้กับฟาร์มเพื่อเอาไว้เวลาเข้าออกจะได้ง่ายขึ้นนะครับมีวัวมีไก่ตรงนี้มีโอ้โหม้าโคตรเยอะไอสัตว์ม้าเยอะมาก ดูไหม
กลัวแล้วเราเล่นวันนี้ จะขึ้นได้ปะเนี่ย
เมื่อไหร่มึงจะขึ้นเนี่ย เร็วๆโอ้
ต้องช่วยมันไหม
<laughs> มาทีเนี้ยตอนนี้ผมนั้นก็ได้ล่อไก่กับวัวมานะครับมือซ้ายถือเมล็ดข้าวมือขวาถือต้นข้าวนะครับเพื่อล่อไก่กับวัวมาได้พร้อมๆกันนั่นเอง อ้าว เอาเหี้ย มึงลองคิดดูดิแบ็คกูล่อมาตั้งแต่ตรงนู้นจนมันออกไข่ต่อหน้ากูมึงคิดดู <laughs> เนี่ยบอกเลยว่ากว่าจะล่อเข้ามาได้เนี่ยมันก็ทั้งเดินเดินหยุดหยุดวิ่งวิ่งครับถ้ามึงอยู่ในชีวิตจริงเป็นซอยจุไปแล้วเนี่ยไม่จะแซ่บอีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกไปนะครับแบ็คนั้นก็ได้จับม้ามาด้วยส่วนผมก็ล่อวัวล่อไก่ น้องสีหมอก อันนี้
น้องสี
น้องสีหมอกพี่นะ
ไอ้นั่นสีหมอกโอเค ไอ้วัวนี่น้องสีเหย
โอเคตอนนี้เรามีวัวมีม้า มีไก่มีไก่งวงแล้วก็มีหมูมีวัวมีม้า มีไก่แล้วก็มีไก่งวง <laughs> เยอะจังวะเหี้ยโคตรเยอะเอ้ยเยอะจัดจัดเลย
เยอะเยอะจัดเลยอ่ะเยอะจัดเลยอ่ะ ถ้าพูดอีกรอบนึงก็โคตรเยอะ
<laughs> หลังจากนั้นผมก็สังเกตเห็นโซ่ครับก็เลยลองปีนขึ้นมาดูก็พบเข้ากับกล่องปริศนา1กล่องที่มีกุญแจล็อกไว้เป็นกุญแจเหล็กนะครับผมก็เลยลองทำพลิกล็อกเพื่อที่จะมาลองสะเดาะกุญแจดูว่าข้างในมีอะไรนะครับขอข้ามตรงสะเดาะกุญแจเลยแล้วกันนะครับ6เฮ้ยได้7ดิ สวยได้ละ โอ้ยครบชุดเลย <laughs> ครบชุดเลยโอ้กูทำตั้งนานนี่หลังจากนั้นเราก็อยากจะผจญภัยกันก็เลยแวะขึ้นไปสำรวจหอคอยสักหน่อยจริงๆก่อนหน้านี้แบ็คได้อุดไว้นะครับพอแค่เปิดเท่านั้นครับโดนแมงมุมกัดแต่ยังดีครับหลังจากผมตกจากที่สูงแล้วก็รีบมารักษากับนางไม้หรือว่าน้ำนั่นเองเราพยายามสู้กันแบบระวังระวังนะครับแต่ก็เรียกได้ว่ายากอยู่พอสมควรเพราะว่าเราใช้ได้แค่ดาบหินตอนนี้ที่ผมตีมุมตายไปแล้วผมก็ได้ขวาน enchant ด้วยซึ่งถ้าหลังจากนี้มีคนอาจจะแปลกใจว่าได้ขวาน enchant มันยังไงหรือว่าของ enchant มันยังไงเนี่ยก็ให้คิดไปเลยนะครับว่าจัดการกับพวกตัวพิเศษแบบนี้แหละครับเผื่อบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าพวกเรานั้นไม่มีอุปกรณ์ในการ enchant กันเลยหลักๆตอนนี้ผมจะเน้นไปที่การ up skill ของ Attack เพื่อให้ใช้ดาบเหล็กได้นั่นเองครับสู้ไปแล้วก็ up ไปครับตอนนี้ Attack ของผมนั้นเวล6แล้วซึ่งหลักๆก็อาศัย dungeon นี่แหละครับเก็บเวล
โอ้ พี่อย่ามาบังพี่โอ้โหตายเลยไอ้เหี้ยพอพี่ไม่บังปุ๊บออกไปปุ๊บมันยิงมาปั๊บเลย
<laughs> มองเลยว่าการต่อสู้ของเรานั้นสะดวกสบายมากขึ้นครับที่มีนางไม้คอยช่วยเพราะเวลาที่เราบาดเจ็บเนี่ยก็รีบวิ่งมาฮิวตลอดครับเป็นตัวที่มีประโยชน์มากๆครับถ้าใครเล่น RLCaft เห็นแล้วอย่าฆ่านะและตอนนี้ครับข้างล่างนั้นพวกเราก็ได้ยิง monster จนเวลกองกันไว้แล้วก็ของส่วนหนึ่งผมเลยตัดสินใจวิ่งไปเก็บแล้วก็รีบวิ่งออกมาเลยครับ
โอ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ทีเดียวตาย
เรียกได้ว่าตายกันบ่อยจนงอมครับผมเลยตัดสินใจว่าผมไปขุดดินและก็จะต่อขึ้นไปบนหอคอยแบบนี้ครับเพื่อที่จะเจาะเข้าไปตีด้านข้างดีกว่าเรียกได้ว่าได้ผลพอสมควรแต่ก็ไม่รอด 100% ครับ อุ้ยเฮียก็มีตายบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ตายบ่อยเหมือนเดิมนะครับจริงๆก็อย่างที่บอกครับเราไม่ได้พร้อมที่ลง dungeon ขนาดนั้นแค่เอาง่ายๆครับว่าอยากรู้อยากลองครับหลักๆตอนนี้ก็มีตัดไม้บ้างเพื่อที่ไปทำบันไดต่อขึ้นไปครับเพราะด้วยความที่ผมต่อเป็นบล็อกขึ้นไปบล็อกเดียวก็เลยต้องวางบันไดข้างๆแล้วก็ปีนขึ้นไปครับเวลาขึ้นลงผมกับแบ็คเนี่ยจะได้ขึ้นง่ายตอนนี้ก็ปั๊มเวลวนไปครับตีตีตีแล้วก็เก็บเวล up เป็นดาบเหล็กครับตอนนี้ผมเก็บครบแล้วแล้วก็ใช้ดาบเหล็กอยู่ซึ่งก็ดีกว่าดาบหินแน่นอนครับกว่าจะใช้ได้ในเก็บเวลกันหนักมากเพราะด้วยความที่การ up skill นะครับเป็นการ up แบบทบขึ้นไปอย่างเช่นถ้าหากเราจะ up เป็นเวล7เราก็ต้องใช้7เวลเวล8ก็ต้องใช้8เวลของตัวละครครับประมาณนั้นซึ่งรวมๆแล้วก็จะถึง8นี่ก็ใช้ไปเยอะครับและในระหว่างที่เราลงดันตี monster อยู่นั้นครับแบ็คก็เจอเข้ากับตัวอะไรแปลกๆซึ่งเราไม่เคยเจอกันนะครับ
ตัวอะไรวะ พายุ พี่ตัวอะไรไปหาพี่อ่ะ อ๋อขุดลอยเอาลอยลอยลอยฟ้าปิ่ม
ไปออกไปข้างนอก
พี่เอาพี่เดี๋ยวผมจะอันนี้ให้
โอ้ไปแล้ว
พี่นำไป
<laughs> ไปแล้
ลอยอ่ะคนก็ลอยได้เนาะ
ว ไปแล้ว
ไม่
โอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย แบล็คแฮร์รี่พอตเตอร์ เรียกได้ว่าไอ้เจ้าตัวนี้นี่ปั่นป่วนมากๆทำผมลอยขึ้นไปบนสุดหอคอยเลยแต่มันทำให้ผมรู้อะไรบางอย่างเพราะว่าด้านบนสุดของหอคอยนั้นมีอะไรรอเราอยู่
ไม่ตัวอะไรอ่ะมันคือตัวอะไรอ่ะ
อ๋อ กูออกเกมแม่งเลยสัตว์ <laughs> ไม่ได้หัวร้อนจะออกเกมนะครับหมายถึงว่าเกมมันแหลกครับต้องรีเกมใหม่ อะไรเนี่ยอยู่ดีกูก็เด้ง ไปออกไปไปกันก่อนที่กูจะฆ่ามึงไปรีบไปหลังจากนั้นก็มีตัวรำคาญโผล่มาอีกตัวนะครับตัวนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่ความสามารถของมันคือการบินที่โคตรขี้โกงใช้ดาบตีก็ไม่ถึงธนูก็ไม่มีแถมมันยังก่อกวนผมตลอดเวลาเรียกได้ว่าเป็นตัวที่น่ารำคาญมากๆครับและด้วยความสงสัยของผมนั่นเองผมอยากรู้ว่าบนยอดหอคอยนั้นมันเป็นตัวอะไรกันแน่เลยต่อบันไดขึ้นไปจนสุดเลยครับเพื่อไปดูว่ามีอะไร ว้า กูไม่น่าขึ้นไปเลยเอาหัว โอ้เย่เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ fuck โอ้ fuck what the fuck กูแค่มองหน้ามึงแล้วเนี่ย อันนี้แค่มองหน้าโอ้ตายตายกูตกไปตายอีกว้า หัวร้อนจัดจนต้องพากเสียงทับใหม่ไม่งั้นพวกมึงได้หูแตกแน่นอน เรียกได้ว่าไอ้ตัวนี้ครับมันเป็นตัวที่โหดโหดแบ็คก็เลยอยากจะลองดูมันเป็นเหมือน BOSS ของหอคอยนี้ครับประมาณนั้นน่าจะได้เวลเยอะนะ
เฮ้ย
นี่ไง นี่ไง <laughs> แล้วกูจะเอาของกูยังไงอีกเนี่ยกูสาวอ๋อ เหี้ย
แต่ผมฆ่ามันให้ผมมีวิธีของผม
โอ
ไป้เตรียมของแป๊บแล้วผมจัดการมัน
ย โอ้
อะไรเกี่ยวอะไรกับผมแล้วโอ้ตกเลยกู ไม่ฆ่ามันให้แหละไม่ต้องละไม่ต้องเอาของละ
หลังจากนั้นนะครับผมก็พยายามขึ้นไปที่จะเอาของคืนแต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันหลับหรือเปล่านะครับพอขึ้นไปแล้วมันไม่ทำอะไรผมเลย ว่าอะไรล่ะกูตัวเปล่ามาดิกูโดดลงไปเลยเนี่ยตัวเปล่าโดดลงไปเลยเก็บของแล้วก็โดดหนีเป็นไง
เฮ้ยจ้องหน้า
อ้าว ไม่ทำอะไรเหรอ อ้าวอ้าว อ้าว มึงไล่พี่สูงแล้วเหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ มึงเป็นมิตรตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
มิด
และหลังจากนั้นแบ็กก็มาช่วยผมครับแบ็กนั้นมาเป็นตัวล่อให้และก็จัดการยิงมันซะตกลงไปข้างล่างเลยครับผมเลยถือโอกาสไปเก็บของตัวเองเพราะว่าของนั้นก็เยอะพอสมควร โอ้โหต้นไม้หายไปหนึ่งต้น
มันจะไม่ได้เวล เดี๋ยวจะรู้เหมือนกันว่าเวลได้เท่าไหร่
ไอ้เหี้ยกูตกน้ำไปหามันอย่าทำกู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 ไอ้เหี้ยอย่าทำกูไอ้เหี้ยอย่า จากนั้นก็ไม่ใช่ศึกระหว่างผมกับไอ้เจ้าตัวนั้นแล้วจะเป็นแบ็คแทนนะครับตอนนี้ที่โดนความสามารถของมันคือยิงระเบิดครับสามารถยิงระเบิดพื้นที่ต่างๆได้ซึ่งมันเกือบจะยิงบ้านของเราพังนะครับเสียงอะไรโอ้หนูหูว่ะ เงียบดิข้างล่างอะเล่นกันมาเบาหน่อยดิ
มากูอยากได้ดินพอดีเลยขุดดินให้กูด้วย
<laughs> เออว่ะเหี้ย
กำลังเสริมเมื่อไหร่จะมา
ว่า ก็ปลดล็อกกล่องอยู่สักครู่ดิ
กูตาย โอ้พี่กู ไม่เตรียมเหี้ยอะไรไปด้วย โอ้ยแล้วก็รอความหวังของบ้าน กูเห็นขุดบล็อกนี้เป็นพักละ
ไอ้เหี้ย ทำไมมันไม่แตกวะไอ้เหี้ยเร็วๆดิน้องกูตายไอ้เหี้ย
ตายแล้ว
หลังจากนั้นครับแบ็กก็ได้ชวนผมมาตีเจ้าตัวนี้ซึ่งแบ็กบอกว่ามันจะเป็นตัวล่อให้และให้ผมเข้าไปตีระยะใกล้ผมได้วิ่งเข้ามาด้านหลังของมันนะครับแต่พอผมเข้าไปโจมตีเท่านั้นแหละมันก็เปลี่ยนเป้าหมายมาจัดการผมแทนผมเข้าไปสู้ด้วยไม่ได้เลยนะครับแบ็กนั้นได้พยายามต่อบล็อกขึ้นสูงครับแล้วก็จัดการมันแต่ว่าแบ็กก็สู้ไม่ได้นะครับเพราะเรายังไม่มีของอะไรกันเลยตอนนี้คือตายกันบ่อยมากๆจนของตกครับหลายอย่างได้หายไปจากการต่อสู้ครั้งนี้มันก็มีจังหวะที่ยิงได้รัวๆนะครับอย่างเช่นจังหวะนี้แบ็กอยู่ข้างบนส่วนผมยิงจากข้างล่างนะครับแถมไอ้เจ้าตัวนี้มันยังฮิวตัวเองได้อีกด้วยตอนนี้แบ็กตายนะครับหลังจากนั้นผมก็ได้วิ่งหนีแต่ว่าไม่ทันซะแล้วครับมันได้เล็งผมไว้แล้วก็บึ้มเดียวเท่านั้นเรียกได้ว่าตอนนี้เราสูญเสียทั้งพื้นที่บ้านแล้วก็สูญเสียชีวิตแล้วก็ของครับหลังจากนั้นผมก็ขึ้นไปปลดล็อกกล่องที่ล็อกไว้บนหอคอยครับแต่ใกล้จะปลดเสร็จอยู่แล้วก็มี skeleton มายิงและไม่ได้ยิงแค่รอบ2รอบนะครับมันยิงผมไป3รอบหัวร้อนมากครับพูดตรงๆว่าตอนนั้นผมหัวร้อนมากๆร้อนจนเลยจุดร้อนไปแล้วครับและไอ้สิ่งที่ผมพยายามมาก็สูญเปล่าครับในการเปิดกล่องครั้งนี้ โอ้โหเฮีย
โอ้ โห
ของโคตรเฮีย และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับการเดินทางของเรานั้นจะเป็นยังไงต่อไปกับ RLCaft นะครับเดี๋ยวมาติดตามต่อไปในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์เอาไว้เจอกันใหม่ EP 3 นะครับ